รถไดสตาร์ทพังนะจ๊ะ รอบนี้ <laughs> ปาล์มเต็มรถ เราจะจัดการยังไง ตอนนี้กำลังจะดึงลากให้มันขึ้นไปตรงๆ หรือเปล่า หรือจะทำอย่างใด มารอดูนะคะ ทำการลากรถไถใช้โซ่ ว่าหันคือจั่งพวงมาลัยล็อกนี่แหละ แต่ว่าจักมันคืนหรือยัง อาจจะคืนแล้วมั้ง
บ่ฟิวกันได้สตาร์ทมันเก่าเอาถอดไป
อาจสิไดสตาร์ทพังหรือฟิวส์พัง บ่แน่ใจ อยู่ซื่อๆ สั่งแล้วก็ เรียบร้อย
แต่ว่าลักษณะ
เฮาสิแก้โดยแบบใด ตอนนี้ใส่โซ่ ใส่โซ่มัดไว้หั่น แต่ว่าเบิ่งไดสตาร์ทแล้วก็เหมือนจะ ก็ยังเบิ่งบ่ออกเนาะ บ่แม่นช่าง <laughs> จักสิว่าจั่งใด เออ อ่ะ รอดูว่ามันจะเป็นอะไรพังนะจ๊ะ อยู่ซื่อๆ มันก็สตาร์ทบ่ได้ ขนาดขี่มาดีๆ พังคราวหนึ่งคราวเดียวเลย แต่ว่าเฮาก็จะได้ดู ดึง รถไถจะดึงไปได้ไหมนะ รู้สึกของเขา
หมุนบ่ขึ้นเนี่ย สตาร์ทยังบ่ติด หมุนเอาแฮงๆ เอา
เบิ่ง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้อง โอ้ย ไปได้ซะ พี่น้องเอ้ย ไปแล้ว รถไถพ่วง รถไถพ่วงเชอรี่ ไปแล้ว เย้ แล้วเราจะไปไหน
มาด่ามึงเข้าไป
ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว โอเค